สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับโต๊ดคุยกับประชาชนครับอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับผมก็ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์กันแล้วนะครับ หลายๆคนหลายๆคู่รักก็คงจะมีสิ่งที่พิเศษนำมามอบให้กันเนาะ นะครับก็ผมก็มีสิ่งที่พิเศษมามอบให้คุณผู้ชมเหมือนกัน นะครับคือการร้องเพลงให้ฟัง นะครับเพราะงั้นผมจะจับ featuring กันเลยนะครับกับเล่นเพลงเก่านะครับผมก็ประเดิมเพลงแรกเลยนะเดี๋ยวจะเข้าวาเลนไทน์แล้วก็เริ่มที่เพลงผมรักคุณของอ่าคุณเมทนีบัวนศิรินะครับหรือว่าพี่นีโน่นั่นเองนะครับผม อ่าจัดมาหน่อยครับผมรักคุณครับ จากอัลบั้มแรก ของพี่นีโน่นะ อัลบั้มขอเป็นพระเอก นะครับแล้วก็มีเพลงดังอย่างเพลงคนขี้เหงา อยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะครับผมอ่ะ จัดมาหน่อยครับเพลง ผมรักคุณครับ มา ผมรักคุณ คุณรักผมหรือเปล่า ถามกันเรื่อยมา ถามปัญหาเรื่องเก่า อาจจะดูเฉยสิ่งที่เฝ้าถามแต่ มันเป็นความข้องใจที่ยังอยากรู้ ผมรักคุณ คุณรักผมหรือเปล่า ถามกันเรื่อยมา ถามปัญหาน้ำเน่า อาจจะตรงไปแต่ก็จริงใจ จะ ให้ทำไงกับใจที่มันพร่ำเพ้อผม รักคุณ คุณรักผมหรือเปล่า ผม รักคุณ คุณ รักผมหรือเปล่า อาจจะตรงไปแต่ก็จริงใจ จะ ให้ทำไงกับใจที่มันพร่ำเพ้อผมรักคุณ คุณรักผมหรือเปล่า ถามอีกครั้งหนึ่ง รอแต่เพียงคำตอบ ถ้าคุณรำคาญไม่ เป็นไรเลย แค่ฟังเฉยเฉยแต่ผมยังคอยเฝ้าถาม คุณรักผมหรือเปล่า ผม รักคุณ คุณ รักผม หรือเปล่า